ก็สวัสดีครับ ผม jam aromdee นะครับ จากสวนราชินี วันนี้ก็เดินสวนเหมือนเดิมครับเช้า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 นี่มันต้องเดินสวนครับ เอ่อตัดแต่งครับตัดก็คืออันนี้ต้นยังยังเล็กอยู่กอยังไม่แข็งแรงนะครับต้นนี้เพิ่งปลูก อ่าเราก็เอาไว้หน่อเดียวก็พอแล้วครับเอาไว้หน่อเดียว ส่วนอันอื่นๆก็ตัดออกไปก่อนนะครับอย่าไปเสียดายมัน เนี่ยตัดออกไปก่อนคือต้องให้ลำต้นมันแข็งแรงก่อนครับมันก็แข็งแรงนั่นแหละเพียงแต่ว่า บอกไงดีอะให้มันโตใหญ่พร้อมที่จะให้ผลผลิตเนี่ยครับ ถ้าอยากกอต้นขนาดนี้แสดงว่ามันยังมันยังไม่แกร่งพออ่ะ เราก็เอาไว้แค่ต้นเดียวพอ ต้นนู้นแล้วก็พวกหน่อที่เหลือออกมาก็ปัดปัดออกครับ เนี่ยครับ เก็บไว้ว่าจะเอาไว้หน่อหน่อที่ห่างๆแม่ก็จะเอาไว้ ครับไอ้หน่อที่อยู่ชิดแม่อย่างนี้ถ้าปาดได้ก็ปาดออกครับ นะแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงปาดไม่ต้องเธอถ้าเราจะเลี้ยงให้มันโตเราก็ไม่ต้องไปปาดถากติดพื้นนะครับ เพราะว่าการที่มันมีกอสักสองต้นสามต้นเนี่ยรากมันจะช่วยกันพยุง ครับอันนั้นก็แล้วแต่เนาะ อันนี้กอเก่าสามสี่ห้าปีแล้วกอเก่า เพราะกอเก่าสังเกตดูว่ามันผมจะถูกเอาดินขึ้นมามูลครับ นั้นกอเก่าเนี่ยต้นนี้ก็จะไม่ไหวละเพราะฉะนั้นเราจึงเอาไว้ต้นนี้แทนไง เนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ เนี่ยดินมันโพรงเห็นไหมดินมันโพรงเนี่ย เนี่ยเราต้องเราต้องเหยียบมันเข้าไปครับ หรือถ้าด้ามจอบมีก็เห็นไหมมันโพรงเข้าไปเยอะเลย เนี่ยแสดงว่าต้นนะเห็นไหมฮะ เราก็ต้องเอาดินมาถม เอาจอบมากระทุ้งกระแทกมันเข้าไปครับ เนี่ยครับ เนี่ย ต้องกลบดินนะต้องกลบดินเข้าไป เพื่อให้รากมันแข็งแรงครับเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเอาจอบมาขุดจอบจอบยังไม่ได้เอาเอามาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าลำบากอยู่ตรงนี้เอง ฮะนี่เดี๋ยวต้องเอาจอบมากบแล้วก็เอาด้ามกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งให้แน่นเพื่อให้สองต้นเนี้ย ไม่ใบเหลือง เพราะว่าละคือถ้ามันดินโพรงนะครับใบมันจะเหลืองแล้วก็ยืนตายครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูต้นนี้ ต้นนี้ใกล้ออกเครือแล้วช่างมัน นะฮะ เราต้องดูแลตกแต่ง สังเกตมันเนี่ย อันนี้ผมตัดเมื่อวานนะก็คือเอาไว้สองต้นไง เอาไว้สองต้นซ้ายขวา เอาไว้สองต้นซ้ายขวาถ้าต้นที่สามนี่มันใหญ่มันมันมากมากไป เพราะว่าคุณสังเกตนะถึงมันรอโคนมันก็ห้าหกสิบเซน ห้าสิบเซนเป็นศอกเข้าไปแล้ว ลำต้นนี่ไม่ต้องห่วงครับอืด เมื่อมันสมบูรณ์ขนาดนี้เอาไว้หน่อ แค่สองหน่อพอครับ เอาไว้สองหน่อเพื่อให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปในวันข้างหน้า ส่วนหน่อที่สามก็เพิ่งปาดออกมันใหญ่นะไหนใหญ่เท่าๆกันนี่แหละ แต่ผมมองดูแล้วว่าสองหน่อน่าจะพอฮะ เพื่อให้มันได้เครือที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับกล้วยน้ำว้าซุปเปอร์ยักษ์ของเราเนี่ยผมไม่ได้บอกโม้ แต่ก็เห็นโคนก็คงจะรู้นะครับว่ามัน มันจะเป็นศอกอยู่ละ ห้าสิบเซนครับแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกกอ เออเดี๋ยวผมให้ดูไหนนะ ออกอันนี้ขนาดเพิ่งขุดหน่อไปด้วย แล้วออกมาเครือเห็นไหมว่าหัวปลี หัวปลีอย่างยักษ์เลยครับผมแต่มันอยู่สูงครับแต่หัวปลีอย่างยักษ์ นี่นะครับการทำงานดูแลกล้วย เดี๋ยวถามว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วมันกินอะไรมันก็กินตัวของมันเองที่เราถมๆไว้เนี่ยครับปีหน้ามันก็จะเป็น เป็นอาหารให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ครับสำหรับกล้วยฮะเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้น อืมเห็นไหมฮะใหญ่เบ้อเร่อก็ ใหญ่นะครับ เออครับโอเค เห็นแวบๆแต่มันอยู่ไกลไง นะฮะ สูงครับสูงสูงไม่เป็นไรครับขอให้สูงใหญ่แล้วอ้วน ขอให้มันอ้วนไงมันไม่ลูกมันจะไม่รีบเหมือนกับพวกปากช่อง อันนี้ใหญ่กว่าปากช่องสองเท่าเลยนะถ้าเอาปากช่องมาเทียบจะเห็นเลยว่าไอ้นี้ใหญ่กว่าหนึ่งเท่า แต่เผอิญว่าปากช่องผมเหลือสักกอเดียวได้ไหม <laughs> เหลือเอาไว้เป็นที่ระลึกแบบเออกูไม่น่าปลูกเลยอะไรประมาณนี้ สังเกตไหมฮะเนี่ย เนี่ย นี่ครับ ถ้ากล้วยกอต้นขนาดนี้คุณไม่ต้องห่วงแล้วออกมานี่บลักคัก ตรงนี้เผอิญว่าผมขุดหน่อไปเยอะไง แต่ตอนนี้เลิกขุดแล้วตรงนี้นะ เพราะว่ามันใกล้จะออกปลี ฮะสวยนะครับผมยืนยันได้เลยถ้าใคร อยู่ใกล้ๆก็ลองมาเดินชมมาเดินดูกันได้นะครับ เดี๋ยวจะว่าโอ้ผมเลือกถ่ายถ้าต้นสวยๆ คือมันสวยทุกต้นไงเป็นนางงาม นะฮะอย่าอย่าเอาหน่อถ้าหน่อซ้อนๆอย่างนี้ก็อย่าเอาไว้ครับเอาออกไปทั้งคู่เลยครับพวกหน่อซ้อนๆแบบเนี้ย มือสาวสวนต้องมือบอลครับ เนี่ยครับหน่อเยอะนะ หน่อเยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไว้เยอะโดยเฉพาะไอ้หน่อ หน่อที่ออกกลางๆอย่างเงี้ยไม่ควรเอาไว้เลยครับผม เนี่ยไอ้หน่อที่อยู่กลางๆอย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรเอาไว้หรอกครับ ไว้หน่อริมๆเพราะว่ามันจะดูลึก ถ้าหน่อกลางๆพวกนี้ส่วนใหญ่หน่อตื้น พอหน่อตื้นปีต่อไปมันก็จะตื้นขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วเอาหน่อไว้ลึกๆดีกว่า เออเนี่ยหัวปลี ยาวขนาดนี้เฮ้ยทำไมไม่ตัดหัวปลีไม่ตัดหรอกครับ ตะขอเราเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อราตัดไปเรื่อยครับติดไปทุกต้น เพราะฉะนั้นถ้าจากกินก็หักเอาครับแต่อย่าไปตัด เนี่ยฮะ อ่า มันสูงเนาะผมไม่ได้เอาขาตั้งมา มันอยู่สูง ฮะอันไหนโค่นได้ก็โค่นอันนี้ เนี่ยฮะอ่าอันนี้คาเวนดิช อันนี้กำลังออกปลีคาเวนดิช อึบอึบ นี่ใหญ่ทุกต้นนะฮะ พอต้นมันใหญ่อย่างนี้เครือไม่ต้องห่วงครับนะฮะ เครือไม่ต้องห่วง ถ้าเอาปากช่องมาเอาปากช่องมาเทียบนี่คนละไซส์อย่างกับพ่อกับลูกเลยครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับอย่างที่ผมบอกผมทำสวนผมก็ไม่ใช้หรอกครับปุ๋ยมันแพง นะฮะ คือโคนเท่านี้ก็พอแล้วครับถ้าโคนเท่านี้ยังไงก็ ไม่รู้จะบอกไงเนาะทำให้มันรวยครับผมก็ทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่รวยล้นฟ้าแต่มันถามว่ามันใช้หนี้ใช้สินได้เรื่อยๆไง จากที่เราในอดีตที่ผม ไม่ได้ทำสวนเนาะ หนี้สินก็เป็นล้านสองล้านสามล้านมันก็เพิ่มเข้าไปเลยยิ่งทำยิ่งเพิ่มไง พอยิ่งทำยิ่งเพิ่มผมก็บอกว่าไม่ไหวแล้วกลับบ้านเราเฮ้ยงั้นผมก็ชวนเมียกลับบ้าน อยู่กำแพงเพชรเมื่อก่อนอยู่ปทุมไง บอกกลับบ้านเราเฮ้ยไปทำสวน อ่ะ พอทำสวนเสร็จแล้วมันรวยขึ้นไง หนี้สินหนี้สินที่บ้านที่จะโดนยึดอะไรต่ออะไรมันก็ หลุดออกมาหมด คือถ่ายถอนได้ แปลงที่ปทุมก็ถ่ายหมดแล้วเหลือที่กำแพงเพชรอีกอีกสี่หมื่นกว่า โอ้จิบจิบครับ <laughs> ก่อร่างสร้างตัวเนาะ ทำกล้วยครับดูแลครับไม่ต้องไปเสียดายหน่อครับผมต้องบอกว่าไอ้หน่อกลางๆอย่างเงี้ยเอาออกเลยเนี่ยเอาออกเลยครับไอ้หน่อกลางๆเนี่ยถ้าจะไว้ให้มันอยู่ริมครับเพราะอยู่ริมมันลึก ไอ้หน่อกลางๆเนี่ยแต่ถ้าหน่อริมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ต้นนี้มันจะโค่นแล้วถ้าเก็บไว้หน่อตรงนี้ก็จะไม่รอด ถ้าไม่รอดเราก็ไม่ควรเอาไว้ครับ <laughs> คือถ้ามันโค่นตุ้มมันกระทับไอ้ต้นนี้ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องเอาไว้ ตรงนี้เอาไว้ได้นะตรงนี้เอาไว้ได้เพราะมันตั้งตรงขึ้นมาเพราะแทนทดแทนต้นนี้ เพราะฉะนั้นหน่อนี้เอาไว้จึงต้องเอาไว้ไง เอามาทดแทนต้นนี้ แต่ถ้ามันโค่นตุ้มต้นนี้ยังไงก็เอ็นเอ็นไปอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะที่จะเอาไว้ไง แต่จริงๆแล้วมันมีหลายหน่อที่ผมยังเลี้ยงอยู่ เนี่ยครับยังเลี้ยงอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหน้าหน้าฝนเนี่ยตัดสั้นได้เลยนะฮะหน้าฝนเนี่ยตัดเนี่ย หน้าฝนนี่ตัดสั้นได้เลย แต่ถ้าหน้าแล้งต้องตัดยาวๆครับน้ำมันจะไหลกลับมาเลี้ยงเลี้ยงหล่อเลี้ยงต้นลูกๆครับแต่หน้าฝนนี่ตัดสั้นได้ครับอย่างนี้ก็ ต้นต้นในๆผมเคยบอกแล้วอย่าไว้เนี่ยครับ ต้นเอ็นมากๆก็อย่าไปเอาไว้มัน ต้นมันเอ็นเยอะเนี่ย นะครับต้นมันเอ็นเยอะนะครับ คือถ้าต้นมันเอ็นเยอะโตขึ้นมามันก็จะล้มไง อึ๊บอ่าพอมันล้ม มันมันมันจะเอ็น เอ็นแบบนั้นครับ เอ็นแบบสวัสดีครับเข้าหากัน นะฮะกล้วยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็เนี่ยเงินทั้งนั้นนะครับผมขายกล้วยบดโลละสี่ร้อยนะ ถามว่ากล้วยเครือนะกล้วยน้ำว้าเครือได้กี่โลคุณก็คุณเอาเหอะ แต่มันต้องลงทุนครับทำสวนกล้วยให้รวย ต้องลงทุนแปรรูปครับไม่ใช่ไปขายให้พ่อค้าคนกลาง ถ้าคุณอยู่นอกตลาดคุณจะขายกล้วยปิ้งก็ขายไม่ได้ ฮะเนี่ยสวัสดีครับ <laughs> เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นก็หากันแต่เช้าเลยเมื่อวานยังไม่ถึงขนาดนี้ คือผมสังเกตไว้ว่าหน่อมันถูกขุดออกไปไง หน่อตรงนี้เพราะว่าหน่อนี้มันเอ็นมาทางนี้ผมก็ขุดเอาไปขายซะ ไอ้ต้นที่แม่เหลือแล้วก็เอ็นครับไม่เป็นไรครับขนาดนี้ก็ทำกล้วยบดได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็แค่ที่จริงแล้วมันต้องตัดแล้วก็ทำไมตัดนุ่ม ถ้าเก็บมาว่าลูกมันใหญ่ ผมต้องบอกไงลองให้เอากล้วยบ้านธรรมดามาเทียบถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้ไง ว่ามันใหญ่แต่ลองเอากล้วยบ้านๆธรรมดาเนี่ยมาห้อยเทียบคุณจะรู้เลยว่ามันต่างกันครึ่งหนึ่ง รายได้มันถึงต่างกันไง สำหรับคนที่ไม่คัดพันธุ์กล้วยออกมากระปอดกระแปด กับคนที่เขาคัดพันธุ์กล้วยเนี่ยมันออกมามันใหญ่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  คือใหญ่โดยไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่คุณขุดหลุมปลูกให้แน่นอย่างขุดหลุมแล้วปลูกให้ติดอย่างเดียว อันนี้ก็หักเขาเด็ดอันนู้นหักมก ที่จริงมันก็มีทั่วไปแหละครับ แต่ผมต้องต้องเดี๋ยวต้องขุดหน่อกล้วยก่อน ก็เลยเดินวนอยู่แถวเนี้ย ครับโอเคเนี่ยโอเคเนาะ คุยกันดูลักษณะนะครับอย่างเงี้ยซ้ายขวา ซ้ายขวาเอาไว้เอาไว้คู่กันได้ซ้ายขวาแต่ที่อื่นๆเนี่ย ตรงข้ามเอาแค่สองหน่อพอครับอย่าไปงกเยอะ อย่าไปงกเยอะว่าต้องเอาสี่กอเอากอนู้นเอาเอาเอาสี่เครือมันเป็นสี่เครือเล็กๆเนี่ย มันไม่ใช่สี่เครือที่ใหญ่เข้าใจไหมที่ผมบอกเนี่ยเอาไว้สี่เครือก็ได้ครับกอนึงอ่ะแต่มันเป็นเขาเรียก สี่เครือที่เล็กกับสองเครือที่ใหญ่เพราะอาหารมันต่างกันฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูครับเป็นแนวคิด ครับตัดแต่งตัดต่อกันไปเรื่อยๆเนาะ คนทำสวนมันก็ต้องถ่ายรูปสวนก็อย่าเบื่อกันก็แล้วกันนะ โอ้ยโอเคครับวันนี้ก็คงจะ ได้เรื่องได้ราวอะไรกันบ้างเนาะ <laughs> ผมถอนที่ผม ตัดกล้วยก่อนครับเช้ามานี่เราจะมาตัดกล้วยเอาไปบด โอ้กล้วยบดจะหมด กล้วยบดโลสี่ร้อยครับ จะคิดเอาว่าเครือนึง ตากแห้งแล้วได้เท่าไหร่เนาะโอเค นั่นแหละคือรายได้ชาวสวนสวัสดีครับ